เหนื่อยไหมคะ กับโลกที่หมุนไว ปัญหาที่รุมเร้า หยุดความวุ่นวาย พักใจสักครู่ แล้วกู้พลังชีวิตคืนมา ด้วยรหัสลับจากธรรมะเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง กับสำเร็จที่ใจ มาปลุกปัญญาและเป็นกัลยาณมิตรด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณกำลังนั่งจ้องหน้าจอโทรศัพท์ที่ดับสนิทอยู่ใช่ไหมคะ หรือบางทีคุณอาจจะกำลังใช้นิ้วโป้งไถหน้าจอซ้ำไปซ้ำมา จ้องมองจุดสีเขียวที่ขึ้นสถานะว่าเขาออนไลน์อยู่ แต่เขากลับไม่ทักคุณมาเลย หรือถ้าทักมาก็เป็นเพียงข้อความสั้นๆ ที่ไร้ความหมาย น้ำรู้ค่ะว่าในอกข้างซ้ายของคุณตอนนี้มันหน่วงแค่ไหน มันเหมือนมีหินก้อนใหญ่ที่แช่น้ำจนหนักอึ้ง ทับไว้กลางอก จนคุณหายใจได้ไม่ทั่วท้อง คุณกำลังตั้งคำถามกับตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในความเงียบว่า เราทำผิดตรงไหน เรายังดีไม่พอหรือเปล่า หรือต้องรออีกนานแค่ไหน เขาถึงจะเห็นค่าของเราจริงๆ ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามน้ำนะคะ ปลายนิ้วที่เย็นเฉียบของคุณ สัมผัสลงบนขอบโต๊ะไม้ที่สากกระด้าง ในห้องที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟจากหน้าจอมือถือที่สว่างจ้าจนแสบตาเป็นเพื่อนเพียงอย่างเดียว คุณเฝ้ามองเข็มนาฬิกาที่เดินช้ากว่าจังหวะการเต้นของหัวใจที่แสนอ่อนแรง ทุกวินาทีที่ผ่านไป มันเหมือนเข็มเล่มเล็ก ๆ ที่ทิ่มแทงลงบนความภูมิใจทีละนิด คุณเห็นเขาโพสต์รูปไปเที่ยวกับเพื่อน เห็นเขาลงสตอรี่บรรยากาศความสุขในคาเฟ่ที่ดูสดใส แต่ในภาพเหล่านั้นกลับไม่มีเงาของคุณอยู่เลยแม้แต่เสี้ยวเดียว คุณเหมือนอากาศธาตุที่เขาสูดเข้าไปเพื่อหล่อเลี้ยงอีโก้ของตัวเองในวันที่เขาอ้างว้าง แต่พอเขาได้รับความบันเทิงจากโลกภายนอก เขาก็พร้อมจะระบายคุณทิ้งออกมาอย่างไม่ไยดี เหมือนคุณไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ของเขาเลย มันเจ็บจนจุกใช่ไหมคะ ที่ต้องกลายเป็นความลับของคนที่คุณรักสุดหัวใจ คุณต้องคอยเก็บซ่อนความรู้สึก ไม่กล้าแม้แต่จะโพสต์รูปคู่ ไม่กล้าแม้แต่จะกดไลค์แบบเปิดเผย ไม่กล้าแสดงตัวเป็นเจ้าของพื้นที่ในใจเขา เพราะลึกๆ คุณกลัวเหลือเกิน กลัวว่าถ้าคุณขยับตัวแรงไปหน่อย หรือเรียกร้องความชัดเจนเพียงนิดเดียว เขาจะใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างในการเดินจากไปทันที คุณยอมลดเพดานคุณค่าของตัวเองลงจนเตี้ยเรียดิน ยอมเป็นของตายที่มีชีวิต เพียงเพื่อขอให้ได้มีเขาอยู่ในรายชื่อผู้ติดต่อ แม้จะเป็นเพียงในฐานะใครก็ไม่รู้ ที่เขาไม่เคยคิดจะแนะนำให้พ่อแม่หรือเพื่อนสนิทได้รู้จัก ความรู้สึกของคุณตอนนี้ มันเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบานอย่างงดงามอยู่ใต้ก้นบึ้งของหุบเขาที่อับชื้นและมืดมิด คุณพยายามส่งกลิ่นหอมและมอบความสดใสให้เขาเพียงคนเดียวอย่างสุดกำลัง แต่เขาไม่เคยคิดจะอุ้มกระถางของคุณออกมาวางไว้ที่ระเบียงหน้าบ้าน เพื่อให้ใครต่อใครได้ชื่นชมอย่างภาคภูมิใจ เขาเก็บคุณไว้ในที่ลับตา เพราะเขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขามีคุณอยู่ หรือร้ายกว่านั้น ในใจเขากำลังมองหาดอกไม้ดอกใหม่ ที่เขาคิดว่าสวยกว่า เหมาะจะเอาไปโชว์ในที่สว่างมากกว่าคุณ คุณกำลังติดอยู่ในกับดักที่ชื่อว่าความหวังที่ไม่มีจริง และคลิปนี้น้ำไม่ได้มาเพื่อปลอบใจให้คุณรอต่อไป แต่น้ำมาเพื่อจูงมือคุณให้เดินออกมาจากเงามืดนั้นเสียทีค่ะ หยุดหลอกตัวเองว่าเขายังไม่พร้อม เพราะความจริงที่เจ็บปวดที่สุดคือ เขาแค่ยังไม่พร้อมจะมีคุณในฐานะแฟนต่างหาก นี่คือคำเตือนที่น้ำอยากให้คุณฟังให้ดีนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังเลือกที่จะหลับตาข้างหนึ่ง แล้วบอกตัวเองว่า เขางานยุ่ง เขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง หรือเขามีปมเรื่องความรักครั้งเก่า น้ำขออนุญาตใช้เข็มแห่งความจริงทิ่มลงไปที่ฟองสบู่แห่งความฝันของคุณให้แตกกระจายเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะถ้าเขารักคุณจริง ๆ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คุณต้องรู้สึกเขว่งขวางแบบนี้ มนุษย์เราโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อเจอของล้ำค่า เราจะอยากประกาศให้โลกรู้ อยากแสดงความเป็นเจ้าของ แต่การที่เขาซ่อนคุณไว้ มันคือสัญญาณชัดเจน ว่าเขามองคุณเป็นแค่สถานีพักใจ ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง น้ำขอเล่าเรื่องของฟ้า นามสมมติให้คุณฟังนะคะ ฟ้าเป็นผู้หญิงที่เก่ง รอบรู้ และเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่เธอกลับตกอยู่ในสถานะคนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งมานานกว่า สอง ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฟ้าทำหน้าที่เหมือนภรรยาที่ดีทุกประการ ดูแลเอาใจใส่ ไปหาเวลาเขาป่วย ทำอาหารไปส่ง แต่เชื่อไหมคะ ตลอด สอง ปีนั้น ฟ้าไม่เคยได้เหยียบเข้าไปในงานสังสรรค์ของเพื่อนเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกครั้งที่ฟ้าถามถึงความสัมพันธ์ เขาจะตอบด้วยประโยคเดิมๆว่า ตอนนี้งานเครียดมาก ขอเวลาอีกนิดนะ ฟ้าคือคนสำคัญที่สุดของผมอยู่แล้ว ไม่ต้องมีสถานะเราก็รักกันได้ไม่ใช่หรอ ฟ้านั่งร้องไห้กอดเขาอยู่บนพรมในห้องนอนบ่อยครั้ง เสียงสะอื้นที่พยายามกลั้นไว้ไม่ให้เขาได้ยินทางโทรศัพท์ มันช่างบีบคั้นใจ เสียงในใจของฟ้ามักจะตะโกนออกมาว่า ทำไมล่ะ ฉันทำอะไรผิด ฉันดูแลเขาดีขนาดนี้ ทำไมเขาถึงอายที่จะบอกคนอื่นว่าเราคบกัน แต่ทุกครั้งที่เจอหน้าเขา ฟ้ากลับยิ้ม แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ฟ้าเข้าใจ ฟ้ายอมเป็นเงา ยอมเป็นคนไม่มีชื่อเรียก เพียงเพราะกลัวคำว่าเลิกรา จนกระทั่งวันหนึ่ง ฟ้าไปเจอรูปในโซเชียลของเพื่อนร่วมงานเขา เป็นรูปที่เขากำลังโอบไหล่ผู้หญิงอีกคนในงานแต่งงานเพื่อนสนิท พร้อมแคปชั่นว่า เปิดตัวคู่รักกิ่งทองใบหยก วินาทีนั้นโลกของฟ้าถล่มลงมาทันทีค่ะ หัวใจที่เคยพยายามประคับประคองมาตลอด สอง ปี มันแตกละเอียดเหมือนแก้วที่ถูกค้อนปอนทุบจนเป็นผุยผง ความจริงที่ว่าเขาไม่ได้ไม่พร้อมจะเปิดตัวใคร แต่เขาแค่ไม่พร้อมจะเปิดตัวเธอ มันเป็นความจริงที่ฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้เลยนะคะ คุณเห็นไหมคะว่า การที่คุณยอมอยู่ในที่มืด มันไม่ได้ช่วยให้เขาเห็นค่าคุณมากขึ้น แต่มันกลับทำให้เขาเคยตัว และหมดความเกรงใจ เขาจะคิดว่าคุณคือของฟรีที่ไม่มีราคา ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกก็ได้ เพราะต่อให้เขาละเลยแค่ไหน คุณก็ยังซื่อสัตย์และรอเขาอยู่ที่เดิม เหมือนสุนัขที่รอเจ้าของกลับบ้าน หายนะที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณไม่หยุดตอนนี้คืออะไร รู้ไหมคะ คือการที่เวลาซึ่งเป็นสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตคุณ ถูกขโมยไป โดยคนที่ไม่ได้รักคุณจริง คุณจะเสียโอกาสในการเจอคนที่พร้อมจะจูงมือคุณไปเดินกลางห้างอย่างภาคภูมิใจ คุณจะเสียสุขภาพจิต จนกลายเป็นคนระแวง ซึมเศร้า และสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปจนหมดสิ้น จนสุดท้ายคุณจะลืมไปเลยว่า การถูกรักอย่างมีเกียรติมันรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกเจ็บจีที่หัวใจ นั้นแปลว่าคุณเริ่มตื่นแล้วค่ะ และความเจ็บนี้แหละที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณก้าวออกจากนรกที่เคลือบด้วยน้ำตาลก้อนนี้ น้ำจะพาคุณไปหาทางสว่างที่แท้จริงค่ะ น้ำตัดสินใจพาฟ้าเดินทางออกจากเมืองที่วุ่นวาย มุ่งหน้าสู่สถานปฏิบัติธรรมเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหุบเขาและป่าไผ่เขียวขจี กลิ่นดินหลังฝนตกใหม่ๆ ผสมกับกลิ่นธูปจางๆ ที่ลอยมาตามลม ช่วยให้อารมณ์ที่พลุ่งพล่านของฟ้าเริ่มนิ่งลง แสงแดดยามบ่ายที่ลอดผ่านใบไผ่ลงมาเป็นลำแสงสีทอง กระทบลงบนทางเดินหินที่ขรุขระ ที่ศาลาไม้หลังเล็ก เราพบแม่ชีปันสุข ท่านกำลังนั่งกวาดใบไม้แห้งด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยเมตตา เมื่อเห็นเรา แม่ชีก็วางไม้กวาดลง แล้วส่งยิ้มที่เหมือนจะมองทะลุเข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ มากันแล้วหรือ มานั่งพักให้ใจหายเหนื่อยก่อนเถิด แม่ชีกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่มีพลัง ฟ้านั่งลงบนพื้นไม้ที่เย็นสบาย ก้มกราบแม่ชีด้วยมือที่สั่นเทา น้ำตาที่กลั้นมาตลอดทางเริ่มเอ่อคลอ แม่ชีคะ ทำไมความรักมันถึงเจ็บแบบนี้คะ ทำไมหนูถึงต้องเป็นคนที่ถูกซ่อนไว้ในความมืดเสมอ แม่ชีมองฟ้าด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ท่านไม่ได้ตอบในทันที แต่หยิบกาน้ำชาดินเผาขึ้นมา รินน้ำชาอุ่นๆลงในถ้วยเล็กๆ ลองจิบน้ำชานี้ดูสิลูก แล้วฟังนิทานเรื่องหนึ่งที่แม่ชีจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวในอดีตนานมาแล้ว ในสมัยพุทธกาล มีหญิงสาวนางหนึ่งชื่อวิลาสินี นางเป็นผู้ที่มีสิริโฉมงดงาม และมีใจรักมั่นต่อเศรษฐีหนุ่มผู้หนึ่งอย่างสุดซึ้ง เศรษฐีผู้นี้มักจะมาหานางในยามค่ำคืน มอบคำหวานหูและของกำนัลมากมาย แต่นางวิลาสินีกลับมีความทุกข์ยิ่งนัก เพราะเศรษฐีไม่เคยพานางเข้าสู่คฤหาสน์ของเขา ไม่เคยแนะนำให้นางรู้จักกับบิดามารดา และมักจะกำชับให้นางอยู่แต่ในเรือนเล็กๆท้ายสวนเท่านั้น คืนหนึ่ง พระจันทร์เต็มดวง ส่องแสงนวลตา นางวิลาสินีนั่งร้องไห้อยู่ริมบ่อน้ำในสวนลึก บรรยากาศรอบตัวช่างเหน็บหนาว เสียงแมลงกลางคืนร้องระงมเหมือนจะตอกย้ำความอ้างว้าง นางมองลงไปในบ่อน้ำ เห็นเงาพระจันทร์ฉายแสงระยิบระยับอยู่บนผิวน้ำที่นิ่งสงบ นางพยายามจะเอื้อมมือไปคว้าพระจันทร์ในน้ำนั้นมาแนบกาย หวังว่าความงดงามของแสงจันทร์จะช่วยคลายความเศร้าในใจได้ แต่อนิจจาทุกครั้งที่ปลายนิ้วของนางสัมผัสผิวน้ำ เงาพระจันทร์นั้นก็แตกกระจายหายไป ทิ้งไว้เพียงระลอกคลื่นที่วุ่นวาย และมือที่เปียกปอนหนาวเหน็บ นางลองแล้วลองอีกจนแขนล้า ใจของนางเริ่มสิ้นหวัง เสียงในหัวของนางกรีดร้องว่า เหตุใดพระจันทร์จึงไม่ยอมให้ข้ากอด เหตุใดข้าจึงได้เพียงแค่เฝ้ามองเงานี้อยู่ในความมืด ขณะนั้นเอง พระโพธิสัตว์ซึ่งเสวยพระชาติเป็นรุกขเทวดาประจำต้นไทรใหญ่ข้างบ่อน้ำ ได้ปรากฏกายขึ้นท่ามกลางแสงสว่างนวลตา รุกขเทวดามองหญิงสาวด้วยความเวทนาแล้วเอ่ยถามว่า ดูก่อนนางผู้มีใบหน้าอันเศร้าหมอง เหตุใดท่านจึงต้องพยายามคว้าเอาเงาที่ไม่มีตัวตนในน้ำมืดมิดนั้นด้วยเล่า วิลาสินีตอบทางน้ำตาว่า ข้าพเจ้ารักแสงจันทร์นี้ยิ่งนักท่านเทวดา ข้าพเจ้าอยากครอบครองมัน อยากให้มันส่องสว่างในใจข้าพเจ้าตลอดไป
รุกขเทวดาจึงชี้ไปที่ท้องฟ้าเบื้องบน แล้วกล่าวว่า เงาในน้ำที่เจ้าเห็นนั้น เป็นเพียงภาพสะท้อนที่ไร้แก่นสาร มันจะคงอยู่ตราบเท่าที่น้ำนิ่งและมืดมิดเท่านั้น แต่พระจันทร์ที่แท้จริงนั้นส่องสว่างอยู่บนนภากว้างไกล ท่านให้แสงสว่างแก่โลกทั้งใบอย่างเปิดเผยและสง่างาม หากเจ้ามัวแต่ก้มมองเงาในบ่อโคลน เจ้าจะไม่มีวันได้เห็นความจริงของพระจันทร์บนฟ้าเลย ความรักที่เขาซ่อนเจ้าไว้ ก็เหมือนเงาจันทร์ในบ่อน้ำ มันดูสวยงามยามค่ำคืน แต่มันไม่มีตัวตนให้เจ้าได้พึ่งพิงจริงๆ จริงด้วย ที่ผ่านมาเรากำลังกอดเงาอยู่ใช่ไหม เราหลงรักคำพูดที่เขาสร้างขึ้นมาหลอกให้เราอยู่ในบ่อมืดๆนี้ ขณะที่เขาเดินไปหาแสงสว่างข้างนอกคนเดียว แม่ชีปันสุขวางถ้วยชาลงแล้วมองหน้าฟ้าอย่างจริงจัง ลูกเอ๋ย การที่เขาไม่เปิดตัวหนู มันไม่ใช่เพราะหนูไม่มีค่า แต่เป็นเพราะเขากำลังใช้บ่อน้ำแห่งความลับนี้ ขังหนูไว้ไม่ให้ไปเห็นแสงจันทร์ที่แท้จริงต่างหาก หนูยอมเปียกปอนหนาวเหน็บเพื่อเงาที่เขาหยิบยื่นให้เพียงชั่วครั้งชั่วคราวอย่างนั้นหรือ ฟ้าปาดน้ำตาที่แก้ม หนูควรทำยังไงดีคะแม่ชี หนูรักเขา แต่หนูก็เจ็บจนจะทนไม่ไหวแล้วจำไว้นะลูก หัวใจของหนูคืออัญมณีล้ำค่าที่สุด อย่าเอาไปวางไว้ในถาดสังกะสีที่เขาก็จะเอาไว้ใช้แค่ใส่เศษอาหาร ถ้าเขาไม่พร้อมจะยกหนูไว้บนหิ้งแห่งเกียรติยศ ก็จงเดินออกมาเป็นพระจันทร์บนฟ้าที่ส่องสว่างด้วยตัวเองเถิด แสงที่สว่างจากข้างในใจเราเองนั่นแหละ ที่จะดึงดูดคนที่คู่ควรให้เข้ามาหาเอง โดยที่เราต้องไปก้มกราบอ้อนวอนขอเศษความรักจากใคร ฟ้าหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กลิ่นหอมของป่าไผ่และคำสอนของแม่ชี เริ่มซึมซาบเข้าสู่ใจ ความหนาวเหน็บในอก ดูเหมือนจะค่อยๆ จางไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นบางอย่างที่เธอไม่ได้รู้สึกมานาน นั่นคือความรู้สึกว่า ฉันยังมีค่า แม้จะไม่มีเขาอยู่ข้างๆก็ตาม
เอาละค่ะ เมื่อหัวใจได้รับแสงธรรมจากแม่ชีปันสุขจนเริ่มเห็นทางแล้ว ตอนนี้น้ำจะมาบอกวิธีปฏิบัติที่คุณต้องทำอย่างเคร่งครัด สาม ข้อ เพื่อดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือคุณ และจบวงจรคนคุยนี้ให้เด็ดขาดค่ะ วิธีที่ หนึ่ง การประกาศเอกราชทางสถานะ Setting the ultimate deadline ขั้นแรกที่คุณต้องทำคือการเลิกยอมรับเงื่อนไขที่คุณไม่โอเคค่ะ คุณต้องคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องใช้อารมณ์ฟูมฟาย แต่ใช้เหตุผลที่หนักแน่นประดุจขุนเขา บรรยายให้เขาเห็นภาพว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่มันสร้างผลกระทบต่อจิตใจคุณอย่างไร และที่สำคัญที่สุดต้องมีเส้นตายค่ะ การที่เขายังไม่เปิดตัวคุณ เป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขามีเวลาเหลือเฟือที่จะเก็บคุณไว้ในกล่อง แต่ถ้าคุณประกาศว่า เรายินดีที่จะเรียนรู้กันต่อในฐานะแฟนที่เปิดเผย แต่ถ้าภายในหนึ่งเดือนนี้เรายังไม่มีสถานะที่ชัดเจนต่อหน้าสังคม เราก็คงต้องหยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเอง ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นคือ คุณจะได้รับคำตอบที่แท้จริงทันทีค่ะ ถ้าเขารับคุณจริง เขาจะตระหนกและกลัวการเสียคุณไป จนยอมก้าวข้ามกำแพงความกลัวเพื่อรักษาคุณไว้ แต่ถ้าเขาปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยง นั่นคือของขวัญค่ะ เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าเขาไม่ได้รักคุณจริง และคุณควรดีใจที่เสียเวลาไปเพียงเท่านี้ ไม่ใช่เสียไปทั้งชีวิต
คุณน้ำคะ หนูเคยลองยับยับถามเขาแล้ว แต่เขาตอบกลับมาว่าทำไมต้องยึดติดกับชื่อเรียกด้วยล่ะ ทุกวันนี้เราก็มีความสุขดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ พอได้ยินแบบนั้นหนูก็ไปไม่ถูกเลยค่ะ กลัวว่าถ้าขีดเส้นตายแล้วเขาจะหาว่าหนูเรื่องมาก แล้วทิ้งหนูไปจริง ๆ ฟ้าคะ ฟังน้ำนะ ประโยคที่ว่าไม่ยึดติดกับชื่อเรียก มันคือวาทกรรมของคนที่ไม่อยากรับผิดชอบค่ะ ถ้าเขาบอกว่ามีความสุขดีอยู่แล้ว ให้ฟ้าตอบกลับไปแบบนุ่มนวลแต่เชื่อเฉือนว่า ความสุขของคุณคือความทุกข์ที่ต้องหลบซ่อนของฟ้าค่ะ ความรักที่สมบูรณ์ต้องมีทั้งความให้เกียรติ ถ้าคุณให้เกียรติฟ้าไม่ได้ ความสุขนี้ก็เป็นแค่ความสุขปลอมๆค่ะ และถ้าเขาจะทิ้งคุณเพราะคุณต้องการความชัดเจน ก็ให้เขาไปเถอะค่ะ เพราะนั่นแปลว่าเขาตั้งใจจะหลอกคุณมาแต่แรกอยู่แล้ว คนที่กลัวการสูญเสียเราจากการที่เราเรียกร้องสิทธิพื้นฐาน คือคนที่ไม่ควรค่าแก่การรักษาไว้ที่สุดค่ะ
วิธีที่ สอง การสร้างโลกที่ไม่มีเขาเป็นศูนย์กลาง ปัญหาใหญ่ของคนที่เป็นได้แค่คนคุยคือ การเอาชีวิตไปแขวนไว้กับเสียงแจ้งเตือนค่ะ คุณต้องเลิกเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ที่เย็นชาอย่างเขา แล้วหันมาสร้างแสงสว่างในตัวเอง วิธีแก้คือการ Digital Detox และ Social Reconstruction ค่ะ
จงหยุดเข้าไปส่องสตอรี่เขา หยุดรอข้อความเขา แล้วเอาเวลานั้นไปพัฒนาตัวเองในด้านที่เขาเข้าไม่ถึง เช่น การลงเรียนคอร์สที่คุณชอบ การไปออกกำลังกายให้หุ่นสับ หรือการกลับไปหาเพื่อนฝูงที่คุณเคยทิ้งไปในช่วงที่มีเขา ผลลัพธ์ที่หอมหวานคือ คุณจะเริ่มเห็นความงดงามในกระจกอีกครั้ง คุณจะรู้ว่า อ้าว ไม่มีเขาทักมา ฉันก็ยังมีคนชมว่าสวยนี่นา ฉันก็ยังกินข้าวอร่อยนี่นา หายนะถ้าคุณไม่ทำข้อนี้คือ คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูโหยหา needy ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผู้ชายที่ไม่รักจริงจะสัมผัสได้ไวมาก และเขาจะใช้สิ่งนี้กดหัวคุณไว้ ให้ยอมเป็นคนลับๆ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าคุณไปไหนไม่รอด น้ำคะ หนูพยายามจะไม่อ่านข้อความเขาแล้วนะ แต่พอเห็นหน้าจอเด้งขึ้นมา ใจมันสั่นไปหมด มือมันไปเองตลอดเลยค่ะ เหมือนเสพติดเขาไปแล้ว นั้นเป็นเพราะสมองคุณเสพติดโดปามีนจากความหวังค่ะ วิธีแก้ชั้นที่ สอง คือการสร้างอุปสรรคในการเข้าถึงค่ะ ให้เปลี่ยนชื่อเขาในโทรศัพท์เป็นชื่อที่คุณเห็นแล้วจะเตือนสติ เช่น คนที่ไม่ได้รักเรา หรือสถานีพักพิงชั่วคราว และปิดการแจ้งเตือนแบบพรีวิวเห็นข้อความซะ ให้คุณเห็นแค่ไอคอนแอปเท่านั้นเพื่อลดแรงกระตุ้น ที่สำคัญที่สุดเมื่อไหร่ที่อยากทักเขา ให้ทักหาเพื่อนหรือเขียนบันทึกด่าตัวเองแทนค่ะ ขยี้ความเจ็บปวดลงในกระดาษ เพื่อให้สมองจดจำว่าการทักเขาไปเท่ากับการทำร้ายตัวเอง
วิธีที่ สาม การเปิดตัวความรักตัวเองสู่สาธารณะ Public Self-Love Affirmation ในเมื่อเขาไม่เปิดตัวคุณ คุณก็เปิดตัวความสุขของตัวเองไปเลยค่ะ โพสต์รูปตัวเองไปเที่ยวกับเพื่อน รูปไปคาเฟ่สวยๆ หรือรูปที่คุณทำกิจกรรมที่น่าภูมิใจ โดยไม่ต้องมีเขาในเฟรม และไม่ต้องแท็กหาเขาด้วย ผลลัพธ์คือการส่งสัญญาณว่า ฉันมีค่าและฉันมีทางเลือก นี่ไม่ใช่การเรียกร้องความสนใจ แต่มันคือการ set boundary ค่ะ เมื่อเขาเห็นว่าคุณไม่ได้นั่งรอเขาอยู่ในห้องมืดๆอีกต่อไป เขาจะเริ่มรู้สึกถึงความไม่มั่นคง insecurity ของตัวเอง ถ้าเขายังอยากมีคุณอยู่ เขาจะต้องปรับปรุงตัว และเสนอสถานะที่ชัดเจนให้คุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ แต่ถ้าเขาหายไปเลย นั่นก็เป็นเรื่องดีที่คุณจะได้เคลียร์พื้นที่ในชีวิต ไว้รอรับคนใหม่ที่กล้าประกาศให้โลกรู้ว่า นี่คือผู้หญิงของผมอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ
สุดท้ายนี้ น้ำอยากบอกคุณว่า ความรักที่ต้องหลบหลบซ่อนๆ มันไม่ใช่ความรักหรอกค่ะ แต่มันคือภาระที่คุณแบกไว้คนเดียว การที่คุณเป็นได้แค่คนคุย ไม่ได้แปลว่าคุณมีข้อบกพร่อง แต่มันแปลว่าคุณกำลังอยู่ในที่ที่ผิด เหมือนเพชรน้ำหนึ่งที่ไปอยู่ในบ่อโคลน ย่อมไม่มีใครมองเห็นประกายแสงที่งดงาม จำข้อคิดติดมือที่น้ำให้ไว้ตอนต้นได้ไหมคะ สถานะที่ชัดเจนคือเกราะป้องกันใจ หากเขาไม่ให้เกียรติเปิดตัวเราในโลกของเขา เราก็ไม่ควรเปิดใจให้เขาเข้ามาทำลายโลกของเรา วันนี้น้ำขอให้คุณลองวางมือถือลง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วมองเข้าไปในกระจก ดูผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในกระจกสิคะ เธอผ่านความเสียใจมามากแค่ไหน เธอต้องกล้ำกลืนฝืนทนกับความไม่ชัดเจนมานานเท่าไหร่ ถึงเวลาหรือยังคะ ที่คุณจะกอดเธอคนนั้นไว้ แล้วบอกกับเธอว่า ขอโทษนะ ที่ปล่อยให้เจ็บมานาน ต่อจากนี้ไป ฉันจะให้เกียรติเธอเอง ฉันจะพาเธอออกไปจากเงามืดนี้เอง ทุกก้าวย่างหลังจากนี้อาจจะเหงาบ้าง อาจจะมีน้ำตาบ้าง แต่มันคือน้ำตาแห่งการชำระล้างเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณไม่ได้สูญเสียสิ่งที่ดียิ่งใหญ่ไปหรอกค่ะ แต่คุณกำลังเขี่ยเศษฝุ่นออกจากตา เพื่อที่จะได้มองเห็นความงามของโลกใบนี้ได้กว้างขึ้นกว่าเดิม น้ำและแม่ชีปันสุขขอเป็นกำลังใจให้คุณก้าวผ่านค่ำคืนที่เหน็บหนาวนี้ไปให้ได้นะคะ จำไว้ว่าแสงจันทร์ที่แท้จริงไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแต่รอให้คุณเงยหน้าขึ้นมองฟ้าเท่านั้นเอง มาเกิดใหม่ในร่างเดิมไปด้วยกันนะคะ เพราะใจของเราเป็นใหญ่ ใจของเราเป็นประธาน สิ่งทั้งหลายย่อมสำเร็จด้วยใจค่ะ มาสำเร็จที่ใจไปด้วยกันนะคะ